เอาละ <coughs> สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นการ เขียนเกมออกแบบเกมในคาบที่2นะครับ ก็ นี่เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องของ sprite นะครับ sprite ก็คือตัวละครที่ ครั้งที่แล้วที่บอกครับก็คือตัวลอยออกมา จากฉากหลัง ครับแบ่งส่วนเป็นฉากหลังกับตัว sprite ที่ลอยออกมา อันนี้ เราจะใส่หรือไม่ใส่ backdrop ก็ได้นะครับ แต่ใส่ ก็จะใส่เพื่อความสวยงามก็ได้นะครับ แล้วแต่ เราก็จะได้ ตัว sprite ตัว sprite ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ลอยออกมาอย่างเงี้ยเรียก sprite ข้างหลังนี่ก็เรียก backdrop ใช่ไหม นี่เรามาดู ตัว sprite นะครับ อันนี้ผมทำตัวแปรไว้เมื่อกี้ลบไป ตัว sprite นะครับ คุณสมบัติของเขาก็จะมีชื่อนะครับ sprite 1ตรงนี้ครับ จะเปลี่ยนชื่อหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น cat ครับ แล้วก็ พิกัด x กับ y เนี่ยคือพิกัด x เนี่ยก็คือพิกัดแนวนอน เวลาผมเลื่อนไปเนี่ย แกน x ครับ เราลองใส่เลข0ดู พิกัด x 0ที่ตรงนี้ y ก็คือพิกัดทางแนวตั้งนะครับ พิกัด00ก็คือ00เนี่ยคือจุด original ก็คืออยู่ตรงกลาง จุด origin ไม่ใช่ original นะครับ จุด origin นะครับก็คือจุดตรงนี้คือตรงกลางภาพ00ถ้าขยับไปทางซ้ายนะครับ ค่า x ก็จะเป็นลบ ขยับไปทางขวาค่า x ก็จะเป็นบวก ถ้าขยับ ขึ้นค่า y ก็จะเป็นบวก ขยับลง ค่า y ก็จะเป็นลบครับ ซึ่งเวลาเราทำเกมเราคงไม่เอาตัวละครไว้ตรงกลางนี้แล้วแหละ ยกเว้นว่าจะเป็นเกม อย่างอื่นเป็นเกมยานยิงอะไรเงี้ยนะครับ อ้าวอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย Project Code Save Again ครับ แล้ว นะครับพอเริ่มต้นตรงนี้ นี้ค่า x เท่ากับ135ลบ135ค่า y เท่ากับลบ105ครับแล้วก็จำเลข เอาไว้ ทีนี้ตัว sprite เนี่ยโดยปกติแล้วมันจะขยับก็ได้ดึบจะดึบใช่ไหมแบบมาริโอเขาขยับได้ใช่ไหม ตัวนี้เรามาดูแถบนี้ครับด้านซ้ายบนจะมี code custom แล้วก็ sound นะครับ sound นี่คือจะเป็นเสียง นี่เป็นเสียงที่เขาแถมมาให้กับ sprite ของตัว Scratch นี้นะครับ เสร็จแล้วตัว custom นะครับ แมวเนี่ยมันคือเขาจะมี2ให้แถมมาให้เป็น2รูป เราสามารถดูได้ถ้าเรากดเข้าไปตอนที่เรา choose sprite นะครับ รูปที่มันเป็นแอนิเมชันอ่ะถ้าเราเอาเมาส์เลื่อนเข้าไป ครับก็จะขยับแบบนี้ หมี คราวนี้ก็ ที่เขาขยับแบบนี้เพราะว่าเขาจะมีรูปซ้อนให้2รูปแบบ แล้วเราจะทำยังไงให้มัน เล่นนะ ก็เราก็ต้องเขียนโค้ดให้เขานะครับ ก็ เขาจะเริ่มต้นตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไป ปุ๊บแล้วเราก็ นี่คือเริ่มต้นเมื่อเรากด อันนี้นะครับเราจะให้มันทำให้โค้ดมันรันนะครับ นี่เราก็จะมาที่ look นะครับสีม่วงนี่ครับเราจะมีคำสั่ง next custom เลือกคำสั่ง next custom นะครับเราคลิกเข้าไปดูเราจะเห็นว่า เขาขยับตามการ์ตูนตรงเนี้ยนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงเรา สงสัยอินเทอร์เน็ตของผมไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ มันก็เลยขึ้นมาอย่างนี้ ครับ มันขยับแค่ step เดียว เราอยากให้เขาขยับอีก ก็ใส่อีก สมมุติเราใส่ next custom ไป3อัน เราก็ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่ ดังนั้นเราต้องใช้ loop ช่วย loop ก็คือวนครับ ก็ไปที่ control แล้วก็เอา loop มาอันนึง loop จะมี loop นี้ repeat 10 ก็คือวน 10 ครั้ง forever คือวนตลอดกาลนะครับ เอาเป็นวนตลอดกาลเลยแล้วกัน เอามาครอบอย่างนี้ อุ้ย เนี่ยวิ่งรัวๆเลย เอาใหม่นะครับ นี่เขาวิ่งรัวๆแล้ว แสดงว่าเราต้อง เอา wait ครับ หรือเป็น delay มาใส่ 0 จุด จึ๊บจึ๊บ ครับ อันนี้ตัวการ์ตูนเราขยับแล้ว ครับ จริงๆจริงๆฉากหลังมันต้องขยับด้วยนี่ฉากหลังเขาไม่ขยับครับ ก็เลยดูแบบแข็งๆไปหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อน นี้เรา stop ก่อน เราจะทำอะไรได้จากตัวการ์ตูนตรงนี้ครับตอนนี้เราตัวการ์ตูนเราแอนิเมชันได้ง่ายๆได้แล้วนะครับ ถ้าอยากจะให้เขาทำท่าอื่นก็ อาจจะ copy มาแล้วก็ edit ต่อ ทีนี้ สำหรับครั้งนี้เราลองรับค่าจากคีย์บอร์ดดูก่อน นะครับ เรามา ที่ event ตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำตอนนี้คำสั่ง when ธง ใช่ไหมเราจะมีนี่ when space key ลากมาครับ when space key นี่ก็คือคำสั่งเมื่อเรากด space bar แล้วกด space bar แล้วจะให้เขาทำอะไรต่อข้างล่าง มาดูกัน เรามาดูที่ motion นะครับ motion ก็คือการเคลื่อนไหว สมมติว่าผมจะให้เขาขยับข้างหน้าไป 10 ใส่ตรงนี้ เราก็เริ่มรัน ปึ๊ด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 เนี่ยเขาก็เริ่มเดินหน้าไป 10แต่กด stop เขาไม่กลับมานะต้องลากกลับมาเองนะครับ หรืออันนี้ คำสั่งให้บินนะครับ อันนี้จะพิเศษหน่อยนะ กายครับกายนี่คือคำสั่งให้บิน กายมานี่ดีกว่า ปึ๊บ พอเรากดกายให้มันบินใช่ไหม กดดู คือตรงนี้ตำแหน่งคืออย่างที่ให้จำเมื่อกี้ตำแหน่งคือ -147 -107 อ่ะ พอกดปุ่มแล้วจะให้เขากระโดดขึ้นข้างบนกระโดดขึ้นนี้ประมาณ เท่านี้แล้วกัน เป็นอะไร100ค่า x ก็ต้องค่าเดิมนะจริงๆต้องเป็น -147 แล้วค่า y เป็น82แล้วก็ copy มา สร้างมาอีกอัน แล้วกด space bar น่าจะผิดพลาดอะไรบางอย่าง นะครับ นี่เท่าไหร่152 -150 อ๋อ y เท่ากับ656ผมผิด อันนี้ต้องเปลี่ยนค่า y 56นะส่วนค่า x ขอไม่เหมือนเดิมเป็น -140 พอกด space bar ปุ๊บ ปื๊ด อ้าวทำไมเขาไม่ลงมาล่ะก็ ไป ก็แสดงว่าเราจะต้อง พอเขาขึ้นข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่าง กด copy อันหนึ่ง ลองดูปื๊ด นี่เราก็ได้ตัวการ์ตูนที่ อ้าวอันนี้ตรงเขียวนี่ เขาหยุดรับคำสั่งเราก่อนแล้วเขาค่อยทำงาน นี้เราก็จะได้เกมประมาณแบบว่าคุกกี้รันอะเนี่ยโดดดึงดึงดึง เกม ครับ นี่มันจะเป็นเกมได้ก็ต้องมีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับอาจจะต้องมีตัวการ์ตูนอะไรวิ่งมานี่ให้เราหลบใช่ไหม เราไปเดี๋ยวเราลองเพิ่ม Sprite ตัวหนึ่ง เอาเป็นตัวอะไรดี เรา sprite เนี่ยจะมีให้เลือกได้ครับเป็น Animal Animal ได้นะครับ แต่ว่าสรรพสัตว์เขาหันหน้าไปทางขวากันหมดเลย เราจะ เอามาสักตัวหนึ่ง นกไหม นกมีอะไรที่มันบินได้ ไดโนเสาร์มีปูมีเป็ดนะ ตัวอะไรดีวะ ปลาฉลามอยู่บนบกก็เป็นปลาฉลามก็ เอาเป็นงูงูไม่งูอ่ะงู มีงูมาแล้ว ครับ ทีนี้งูเนี่ยเขาหันหน้าไปทางนู้น มีคำสั่ง direction เนี่ยคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ สามารถ อ้าว อันนี้ดีกว่านะครับ กด สั่งเดี๋ยวไปเลือก อันนี้ ก็ สั่ง direction ไหนดู เขากลับด้านได้หรือเปล่า อ้าว นี่กลับด้านได้นะครับ กลับด้านได้แล้วแล้วลอง เล่นดูแล้วกันครับหันลองเล่นกดไปกดมานะ ปึ๊บ ตัวมันจะใหญ่ไปหน่อยเอาสัก 30% ตัวมันแล้วกันแค่นี้พอ เล็กไปไหม อ๋อ งู ลากมา พองูวิ่งมาแล้วก็ กระโดดหนีนะครับ ก็แล้วจะงูมันจะวิ่งไปได้ไงก็เหมือนเดิมเมื่อกี้คำสั่งกายเมื่อกี้นะครับ ก็ อ้าวคำสั่งหายไปไหนหมดนะครับพอเราไปกดคลิก ที่แมวทีนึง ไอตัว กดบล็อกของเรามันมานะครับแต่พอเรากดที่งู บล็อกมันจะหายไปนะครับเพราะว่าบล็อกเนี่ยที่เราเขียนอันเนี้ยเป็นบล็อกของแมวตัวนี้นะครับ ตัวของงูเนี่ยก็จะพอกดคลิกที่งูเนี่ยมันก็จะต้องตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของงูอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเรากดอีเวนต์ตรงนี้ไปปุ๊บ ก็เท่ากับว่าเรากดปุ๊บแล้วมันก็สั่งงานสองตัวเลย แต่สั่งคนละทีนะครับ แล้วก็ไอ้งูตัวนี้ก็ เราจะต้องถ้าให้เขาวิ่งไปนี่ วิ่งไปนะครับแล้วก็ เอาวนลูปมาเหมือนเดิมครับ forever มา ปุ๊บ ครับ แล้วก็ เหมือนเดิมครับเอาคำสั่ง เอากายมาแล้วกันง่ายดีนะครับ จริงๆมันมีคำสั่งที่มันเปลี่ยนทีละเปลี่ยนค่า x ค่า y ทีละจุดอย่างเงี้ย set x กับ set y เรื่องนี้เราต้องไปประกาศตัวแปรมาอีก เราเอากายนี่ดีกว่าอันนี้ง่ายดี ก็ ตอนแรกงูอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ200เดี๋ยวก๊อปมาสัก 3-4 อันนะครับตอนแรกงูให้งูตอนแรกเกิดที่ตำแหน่ง อะไรดี200 201กับลบ130 200กับ ลบ131เสร็จแล้วให้มันวิ่งมานี่ ให้วิ่งมาชน ตัวเรางี้ พอชนตัวเรานี่ได้ตำแหน่งที่เท่าไหร่ลบ200นะครับเราก็ใส่ลบ200 กับลบ120ลบ129ก็ได้ ใกล้ๆกัน ไหนลองดูซิ วืดวืดเนี่ยครับงูก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาไอ้สองอันนี้ไม่ต้องใช้แล้วเอากลับ ลบทิ้งไป ทีนี้เราก็ต้องกระโดดหนี ก็ ที่เมื่อกี้มันเดินมาหน่อยนึงเพราะว่าเขา คำสั่งกายไงเขาคือมันไม่ได้เซตลงที่เดิมนะครับ อ้าวทีนี้เราจะให้งู ถ้าสมมติว่าโดนชนล่ะโอ้ยนะครับ ตรงนี้อันนี้อาจจะต้องมี อ้าวนี่ชนกันอยู่เนี่ยตอนเนี้ย เราก็อาจจะต้องมีเงื่อนไข จะไปกำหนดที่ไหนดี ไปกำหนดที่ตัวแมวก็ได้ครับ กำหนดที่ใน forever นะครับก็คือ พอมันหมุนไปเกมหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ ทำการ control if แล้วก็ไปที่ sensing ครับ sensing มันจะมีคำสั่งในการ touching เนี่ยครับ touching ก็คือว่าเมื่อไปเจอ ก็คือเมื่อตัวแมวเนี่ยไปเจอกับสี อะไรนะครับ เราก็คลิกที่ตรงสีเขียวตรงนี้นะครับแล้วก็ คลิกตรงที่หลอดสีตรงนี้ เราก็ไปจิ้มที่งู ครับเพราะงูกับ แมวเนี่ยมันคนละสีกันอยู่แล้วก็คือถ้าเกิดว่าเจอสีเขียวขี้ม้าแบบนี้แสดงว่า เจองูนะครับจะเป็นที่ปากก็ได้อะ คือเอาง่ายๆก่อน ถ้าเขียนจริงๆก็ต้องอาจจะต้องเช็ค อะไรที่มันยากกว่านี้อันนี้คือเช็คแบบง่ายๆคือเช็คสีเพราะว่าตัวการ์ตูนคนละสีกันอยู่แล้วนะ พอชนกับงูแล้วเป็นไง ก็ให้พูดโอ้ยขึ้นมานะครับ ก็เปลี่ยนเป็นโอ้ ลองดูซิ โอ้นี่ แต่มันช้าหน่อยเพราะว่ามันดีเลย์2วินี่นะครับ ทีนี้ เราจะ เนี่ยมันโดน เราก็ต้องมีตัวพลังชีวิตนะครับพอดี my value นะครับก็คือเป็นตัวแปร ตัวนี้ครับ ก็คือเป็นเราสมมติว่าเป็นพลังชีวิตจริงๆเรา create ใหม่ก็ได้เรา make variable ใหม่ก็ได้เป็นพลังชีวิต High ตรงนี้ ถ้าของผมพอดี โอเค เอาใหม่นะครับ ตัวนี้จะมีตัวแปรที่ชื่อ life คือพลังชีวิตนะครับ แล้วก็ set life นะครับ ตอนที่ เริ่มเกมนะครับให้พลังชีวิตเท่ากับ 3 อย่างนี้ แล้วก็พอถ้าโดนงูชนปุ๊บ พลังชีวิตก็ ให้มันลดลงไป set พลังชีวิต เท่ากับ operator ลบมา อ้าวไปไหนแล้วล่ะ ลบ ดิ ปัก ก็0ตายแล้วครับ ก็อาจจะเขียนเงื่อนไขต่อไปว่า ถ้าเกิดว่าพลังชีวิตเหลือ0ก็ให้ขึ้น ตาย game over ผมลองอันนี้ลองเปลี่ยนเราเปลี่ยนใช้อันนี้บ้างใช้ wait until wait until นะครับ ก็คือ wait until ก็คือหยุดจนกว่าที่จะครับก็คือถ้าเกิดเงื่อนไข ถึงตรงนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไร ก็ wait until ชีวิต ครับ มันก็คือ if ใน loop ไปแหละ แต่ว่าเขียนให้มันสั้นลง ก็ต้องไปที่ operand นะครับ if พลังชีวิต เท่ากับ0แล้ว เราจะหยุดทุกอย่างเรา stop เกมได้ไหม ดูก่อนนะครับ event stop all เลิกเลย game over นะ ลองดูซิ อ้าว ไม่ลดเลยทีนี้ อันนี้อาจจะพลาดไป อันนี้เอา wait until นี่น่าจะ อาจจะต้องใช้ if เหมือน if else เหมือนกัน ลากมา if อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ if อันนี้น่าจะจำ if น่าจะต้องซ้อนข้างในนี้ ถ้า if พอพลังชีวิตลดแล้วก็เช็คข้างในอีกทีหนึ่งว่า ถ้าพลังชีวิตคุณยังเหลือ ใส่ ถ้าเหลือเท่ากับ0ก็ ให้ทุกอย่างหยุด game over โอ้ หยุดเขาจะหยุดไหม นะครับ ทุกอย่างก็หยุดลงนะครับ เพราะ game over แล้ว มาเริ่มเล่นใหม่นะครับ พอพลังชีวิตเท่ากับ0ทุกอย่างก็จะจบหยุดหมดเลยนะครับ อันนี้รู้สึกว่ามันจะ delay นิดๆนะครับ ก็เพราะมันมีพวกเนี่ย พวก delay พวกอะไร เดี๋ยวลองไป optimize ดูเองแล้วกันครับ ลองทำเกม หลบงูนะครับ แมวหลบงูเนี่ยครับดูนะครับ ครับ